วิชาลูกเสือกศน.เรื่อง ลูกเสือกศน.กับจิตอาสาและการบริการ ระดับประถมศึกษา
สวัสดีค่ะ ครูวนิดาชัยพนัสครูกศน.ตำบลช่างเคิ่งศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้คุณครูจะพานักศึกษามาเรียนรู้เรื่องลูกเสือกศน.กับจิตอาสาและการบริการ ลูกเสือจิตอาสาและการบริการประกอบไปด้วย 3 เรื่องด้วยกันค่ะ เรื่องที่ 1 คือจิตอาสาและการบริการเรื่องที่ 2 คือหลักการของจิตอาสาและการบริการ และเรื่องที่ 3 วิธีปฏิบัติในฐานะลูกเสือกศน.เพื่อเป็นจิตอาสาและการบริการจิตอาสาหมายถึงจิตสำนึกเพื่อส่วนร่วมของคนที่รู้จักเสียสละเอาใจใส่เป็นธุระให้ความร่วมมือร่วมใจในการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประเทศชาติ การบริการหมายถึงการให้ความช่วยเหลือหรือบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่นและต่อชุมชนลูกเสือจะต้องมีความศรัทธาในคำว่าบริการและลงมือปฏิบัติเรื่องนี้อย่างจริงจัง
จีม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านห้วยยาง ในทุกๆเช้า ในระหว่างการเดินทางไปโรงเรียน เธอมักจะทำเรื่องราวดีๆอยู่เสมอ เธอไม่ได้สนว่าคนที่เธอช่วยจะเป็นใคร และเธอจะได้อะไรตอบแทนกลับมา ทุกคนมีหน้าที่ที่ต้องทำ แต่เธอเลือกที่จะทำมากกว่าคนอื่น จิตอาสา จิตแห่งการให้ เต็มใจที่จะช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทน เธอยอมสละเวลาและกำลังกาย เพื่อกิจกรรมอันเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม และนี่คือสิ่งที่เธอมักจะทำหลังเลิกเรียนเป็นประจำ จนทุกคนสงสัยว่าเธอทำแล้วได้อะไร หญ้าแฝกช่วยป้องกันการพังทลายของหน้าดิน ช่วยกักเก็บตะกอนดิน ช่วยลดความแรงของน้ำที่ไหลบ่า รวมไปถึงการอนุรักษ์ดินและน้ำ จากสิ่งที่เธอทำ ผลตอบแทนที่เธอได้ ไม่ใช่ชื่อเสียง ไม่ใช่รางวัล แต่คือชุมชนและส่วนรวม โครงการจิตอาสาพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 ซึ่งเกิดจากน้ำพระราชหฤทัยอันเปี่ยมล้นด้วยพระเมตตาของพระองค์ ที่ทรงทุ่มเทพระวรกาย ปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ โดยคำนึงถึงความอยู่ดีมีสุขของราษฎรเป็นสำคัญ
เรื่องที่2หลักการของจิตอาสาและการบริการ ประกอบด้วย2หลักการด้วยกันค่ะ ข้อ 1 การกระทำของตนเองให้มีความรับผิดชอบต่อตนเอง ข้อ 2 บทบาทของตนเองที่มีต่อสังคมในการรักษาประโยชน์ของส่วนร่วม เรื่องที่ 3 วิธีการปฏิบัติในฐานะลูกเสือกศน.เพื่อเป็นจิตอาสาและการบริการมีด้วยกัน 6 ข้อค่ะ ข้อ 1 ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนหาความรู้ ข้อ 2 รู้จักออกกำลังกายเพื่อให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ข้อ 3 มีความประหยัดรู้จักความพอดี ข้อ 4 ประพฤติตัวให้เหมาะสมละเว้นการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสื่อมเสีย ข้อ 5 ทำงานที่รับมอบหมายให้สำเร็จ ข้อ 6 มีความรับผิดชอบตรงต่อเวลาสามารถพึ่งพาตนเองได้ ลูกเสือมีความรับผิดชอบต่อสังคม ประกอบด้วย ข้อที่ 1 มีความรับผิดชอบต่อครอบครัวเช่น เชื่อฟังพ่อแม่ ข้อที่ 2 มีความรับผิดชอบต่อสถานศึกษาครูอาจารย์เช่น ตั้งใจเล่าเรียนเชื่อฟังคำสั่งสอนของครู ข้อที่ 3 มีความรับผิดชอบต่อบุคคลอื่น เช่น ให้ความช่วยเหลือ ให้คำแนะนำไม่เอาเปรียบผู้อื่น ข้อที่ 4 มีความรับผิดชอบในฐานะพลเมือง เช่น ปฏิบัติตามระเบียบของสังคมรักษาสมบัติของส่วนร่วม
ขอให้พวกเรา รับทราบ
รับทราบครับ
รับทราบครับทราบครับ เฮ้ย มันไส้ ลูกเสือจิตอาสาโถ
ชาติวันนี้เป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
อ๋อ ก็เหนื่อยนิดหน่อยอ่ะ แต่ก็สนุกดีนะ วันนี้มีเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับ ลูกเสือจิตอาสาด้วยแหละ โธ่เว้ย ลูกเสือจิตอาสา มีอะไรดีวะ ช่วย อะไรกันน่ะ ช่างก็เถอะ เรากลับบ้านกันดีกว่าปะ เอาเก็บทำไมล่ะ คำว่าจิตอาสาคือการมุ่งทำความดีด้วยหัวใจยังไงล่ะ ทำทุกอย่าง ที่มีประโยชน์ต่อส่วนรวม และไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น ถ้าทุกคนทำได้ คนละเล็กคนละน้อย ประเทศชาติ ก็จะเจริญและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ชาติ ที่ชาติไปอบรมเรื่องของลูกเสือจิตอาสา เขาอบรมเรื่องอะไรอีกเหรอ อ๋อ โคกหนองนาไง พระองค์ต้องการสืบสานเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง ต่อจากรัชกาลที่ 9 ไง ว่าแต่ว่าจิตอาสาเด็กๆจากพวกเราจะทำอะไรได้หรือชาติ ฮะ นั่น ยุ หยุดก่อน รออยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวมา คุณยายครับ เดี๋ยวผมพาข้ามถนนนะครับ
โอ้ยขอบใจนะหลานนะ
งั้นก็ไปกันเลยครับ ผมภูมิใจทุกครั้งที่ได้ทำสิ่งดีๆต่อส่วนรวม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน คือสิ่งที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ทรงพระราชทาน และผมขอยึดมั่นในคำขวัญที่ว่า ลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน มุ่งประสานทำความดีด้วยหัวใจ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างค่ะ เราได้เรียนรู้กันมาพอสมควรแล้วนะคะ ที่นี้เราจะมาทบทวนบทเรียนที่ได้เรียนกันมานะคะ นักศึกษาพอจำกันได้ไหมเอ่ยลูกเสือกศน.กับจิตอาสาประกอบไปด้วยเรื่องสำคัญ 3 เรื่องได้แก่อะไรบ้างคะ เรื่องที่ 1 นะคะ จิตอาสาและการบริการค่ะ เรื่องที่ 2 หลักการของจิตอาสาและการบริการส่วนเรื่องสุดท้ายเรื่องที่ 3 ค่ะ วิธีปฏิบัติในฐานะลูกเสือกศน.เพื่อเป็นจิตอาสาและการบริการหวังว่านักศึกษาจะได้รับความรู้เป็นจิตอาสาที่ดีและร่วมบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวมนะคะ แล้วพบกันใหม่กับหน่วยการเรียนรู้ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ